สวัสดีจ้า หลังจากห่างหายไปโดนเนาะค่ะ เอ่อ นั่นน่ะอีสานสวีเดนก็กลับมาแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศ จากหิมะมันหมดไปแล้วเด้อค่ะ กำลังสิเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะอยู่ประเทศสวีเดน ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะในป่าความสวยความงาม ชาวนาชาวไร่เนาะค่ะเนาะ ก็คือบ้านเฮานี่แหละค่ะ อากาศกำลังดีดีค่ะมื้อนี้ เมื่อคืนนี้ลบสององศา แต่ตอนนี้ก็คงจะประมาณห้าหกองศานี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ สวนป่าน้อยๆฟาร์มน้อยๆเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ อากาศก็กำลังดี ดีคักดีแน่ งามอีหลีสิบอกให้ ประเทศสวีเดนน่ะ ช่วงหน้าฤดูจะเข้าหน้าฤดูร้อนฤดูใบไม้ผลินี่ค่ะ มันเป็นอิหยังที่แบบสวยงามแล้วก็น่าอยู่มากมากเลยค่ะ มันคือบ้านเราเลยค่ะ คืออีสานบ้านเราเมืองไทยนี่ค่ะ ปลูกผักปลูกหยังกินก็ได้ แต่ว่ามันก็ร้อนบ่โดนเนาะค่ะ แต่ว่าอากาศมันดีหายใจก็โล่งค่ะ ผู้ใดเป็นโรคปอดโรคหยังเนี่ย โอ้ย โล่งสบายเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิตัดไม้เด้อค่ะ ตัดไม้เฮ็ดฟืน เก็บไว้เฮ็ดฟืน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ากองไม้มันเท่าใด แต่คลิปนี้ก็พักไว้เท่านี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวจะมีคลิปสองให้เบิ่งว่าการตัดไม้เฮ็ดไม้สิเตรียมไว้เฮ็ดแบบใดจั่งใดเด้อค่ะ เท่านี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นน่ะอีสานสวีเดนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ